โอเค สวัสดี Brothers ทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็มาใช้เทคนิคหลังจากที่ผมเล่นไปเวล ห้า ทุกสายเลยก็ว่าได้หลังจากที่เกมเพิ่งออกมาแค่วันเดียวเท่านั้นนะ ยังไงไม่รอช้ามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า จะได้ไปช่วย Emperor ไวๆนะ ก็ถ้าใครเคยงงเหมือนกับผมว่าไอ้กระสุนที่เรากราดยิงไปเนี่ยมันโดนหัวบ้างไหม มีเม็ดไหนที่เข้า headshot บ้าง วิธีดูง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าเม็ดไหนมันโดนหัวเนี่ย เป้าปืนมันจะมี สองขีดแบบที่เราเห็นนี้ ถ้าใครเล่นสาย sniper เนี่ยต้องรู้เทคนิคนี้เอาไว้จะดีมากๆเลย หรือถ้าบางศัตรูนะมันมีพวกโล่ มีแบบออร่าป้องกันอะไรเงี้ยถ้าเรายิงไปแล้วมันไม่มีขีดอะไรโชว์เลย อารมณ์เหมือนยิงพื้นยิงกำแพงอะไรเงี้ยเราก็หยุดยิงนะ เพราะว่ามันเปลืองกระสุนกระสุนพวกนั้นมันไม่ได้ทำ damage อะไรสำหรับเทคนิคถัดมาที่เกมไม่ได้สอน แต่ว่าสำคัญมากๆนั่นก็คือ ผมแนะนำให้เราฝึกกด mark บ่อยๆ ก็คือการติ๊กติ๊กนู่นติ๊กนี่ติ๊กจุดให้ไปแต่ว่าผมแนะนำให้ติ๊กพวก item แล้วก็พวกศัตรูเป็นหลักนะติ๊กจนเป็นนิสัยแบบเรานึกอะไรไม่ออกก็กดติ๊กติ๊กเล่นๆไปเลยนะ ไม่ว่าจะเล่นสายไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา mark พวกศัตรูบ่อยๆ อย่างเช่นพวกศัตรูตัวเล็กหรือว่าโดยเฉพาะตัวใหญ่ตัวพิเศษ ผมบอกตรงๆว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะขอบคุณเรามากๆ ที่คอยบอกตำแหน่งศัตรูอยู่ตลอดเวลา หรือจะยิ่งขอบคุณเขาไปใหญ่ก็คือเรา mark item ให้เพื่อนมาเก็บ ถ้าเราเล่นเกมในระดับความยากระดับ สอง สาม สี่ ขึ้นไปเนี่ยโอ้การ mark บ่อยๆ นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็มันจะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เทคนิคต่อมาที่หลายคนยังไม่รู้กันก็คือมันจะมีกล่องที่วางซ้อนๆกันเหมือนเป็นกล่องไม้นะ ให้เราตีลังกาหรือว่า dodge ไปมันก็จะทำลายกล่องได้ จะมีของดีอยู่นะ ทั้งกระสุน stim ที่ไว้ heal หรือว่าจะเป็นเกราะ boost เสริมทำให้เราถึกขึ้น พวกนี้มันจะ drop จากไอ้กล่องที่วาง stack กันอยู่ทั้งนั้นเลย ถือว่ามีประโยชน์มากๆ ให้เราลองสำรวจดู map บ่อยๆ ก็จะเจอไอ้พวกนี้ และนอกจากนั้นการสำรวจ map เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่เราจะได้เจอ item ลับ อย่างเช่น Guardian Relic ถ้าเราเก็บมาแล้วจะสามารถกดชุบชีวิตตัวเองได้ตอนที่เรา down ไป หรืออาจจะเจอกระโหลก servo ที่มันจะให้แต้มเราไปอัพปืน แล้วก็อาจจะเจอ item ที่ได้ เอ็กซ์ พี ฟรีได้เวลเพิ่มขึ้นก็คือ Gene Seed อันเนี้ยจะได้ item เอ่อได้ เอ็กซ์ พี ประมาณชิ้นละ สองร้อย เอ็กซ์ พี ประมาณนี้นะ อาจจะไม่เยอะแต่มันก็ได้ เอ็กซ์ พี ฟรีอ่ะแต่ระวังตายแล้วหายด้วยสำหรับไอ Gene Seed เนี่ยอาจจะให้คนที่เล่นสายถึกๆ หรือว่าคนที่ตายไม่ค่อยบ่อยเนี่ยเป็นคนเก็บจะดีกว่า และเรื่องต่อมานี้เป็นเรื่องเล็กๆ แต่สำคัญอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องหรือว่า lore ในจักรวาล โฟร์ตี้ เค เนี่ยเรามักจะเจอคำศัพท์แปลกๆ อย่างเช่นคำว่า Astartes มันแปลว่า Space Marine นี่แหละ แต่ว่ามันเรียกตาม lore หรืออะไรก็ว่ากันไปนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น แต่ถ้าจะให้แนะนำนี่ก็เราศึกษาพวกคำศัพท์นี้ด้วยการ Google หรืออะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มีอีกศัพท์หนึ่งที่เราต้องรู้นั่นก็คือศัพท์ที่เขาเรียกศัตรูต่างๆ ในเกมนี้ จะแบ่งเป็นหลายๆประเภทนะ อย่างถ้าประเภทที่กากสุดกิกี้เนี่ยก็คือ Minoris แล้วก็โหดขึ้นมานิดนึงก็คือ Majoris แล้วก็พวกที่เป็นเหมือนกับ mini boss อย่างไอตัวที่มันล่องหนได้อะไรเงี้ยมันก็คือ Extremis ส่วนศัตรูระดับบอสใหญ่สุดเนี่ยก็คือ Terminus ซึ่งมันจะมีพวก Health Bar หรือว่ามีหลอดเลือดโดยเฉพาะของมัน โดยเรื่องชื่อศัตรูเนี่ยมันจะสำคัญมากๆเวลาที่เราบิวตัวละครนะว่า skill เนี่ยมันทำ damage ให้กับศัตรูประเภทไหนกันแน่ ส่วนเทคนิคต่อมานี้เป็นเทคนิคเล็กๆนะแต่ว่าสำคัญอยู่เช่นกันนั่นก็คือถ้าเราเจอพุ่มไอ้พุ่มพิษสีเขียวอันเนี้ยเราสามารถยิงมันทิ้งได้ ถ้าเกิดว่ามันเกะกะขวางทาง หรือว่าถ้าเราต่อสู้กับศัตรูเยอะๆเนี่ยเราต้องยิงมันออกนะไม่งั้นเป็นปัญหาได้ แต่ว่าต้องเล็งไอ้ตรงที่มันอยู่ตรงกลางพุ่มนิดนึงนะถึงจะยิงได้ ส่วนเรื่องต่อมานี่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยรู้สำหรับพวก Alien Tyrannis ถ้าเกิดว่าไอตัว Elite ไอตัว Majoris ที่มันตายเนี่ยไอตัวเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆนะมันจะตายตามไปด้วย เราจะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่ฆ่าไอตัวใหญ่ไปปุ๊บไอตัวเล็กๆที่อยู่รอบๆเนี่ยมันจะมีเหมือนกับไฟสีเขียวออกมาจากร่างแล้วก็ตายกันเป็นแถบเลย แต่ก็ยกเว้นไอพวกตัวถือปืนตัวเล็กๆนะมันจะยังไม่ตายมันจะเกือบตาย อารมณ์เหมือนมันหมดแรงสู้แทนอะนะสำหรับสาเหตุที่มันตายเนี่ยก็เพราะว่าในเนื้อเรื่องหรือว่า lore เนี่ยมันเป็นเอเลี่ยนแบบที่มี hive mind หรือมันแชร์สมองเดียวกันมันคิดแบบใช้ความคิดเดียวกันประมาณนี้หรือถ้าแปลง่ายๆนะในจักรวาล Warhammer เนี่ยแบบเกม Tabletop นะเกมโมเดลเนี่ยมันจะมีคำว่า Battle Shock อยู่ ถ้าเกิดว่าตัวหัวหน้ามันตายเมื่อไหร่เนี่ยไอ้พวกกิกกี้เนี่ยมันก็อาจจะตายตามได้ เหมือนเกมเขาทำรายละเอียดแบบนี้มาเอาใจ หรือว่าเป็น fan service ให้กับเหล่าสาวกทั้งหลายกัน หรือไม่ก็ทำรายละเอียดแบบนี้มาขายกล่องโมเดลนี่แหละ ผมก็ฝากเตือน brother ทั้งหลายด้วยนะ ระวังรักษาเงินในกระเป๋าของท่านให้ดีๆ มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เป็น fan service แล้วก็เป็นระบบที่สำคัญในเกมนี้เช่นกัน นั่นก็คือระบบ Mortal Wound นี่ก็เป็นอีกศัพท์หนึ่งของเกม Tabletop เช่นเดียวกันนะ แต่เอาง่ายเรื่องที่เราต้องรู้ในเกมนี้เนี่ยนั่นก็คือเราห้าม down บ่อย หรือว่าห้ามตายห้ามแบบให้เพื่อนชุบอยู่บ่อยๆ มันจะมีจุดหนึ่งที่ถ้าเราชุบขึ้นมาแล้ว มันจะมีหัวกะโหลกโชว์ขึ้นที่หลอดเลือดแบบนี้ ก็หมายความว่าถ้าเราตายอีกรอบนึงเนี่ยเราจะชุบไม่ได้แล้ว ถ้าตายปุ๊บเราจะต้องรอ cooldown ให้แบบตัวเรา spawn ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ส่วนวิธีการลบไอ้หัวกะโหลกหรือว่า Mortal Wound เนี่ยเราสามารถกดใช้ Stim Heal ให้เลือดมันเต็มหลอด ก็จะสามารถลบคำสาปนี้ออกได้ หรือไม่ก็กดใช้ Guardian Relic มันจะช่วยลบคำสาปกะโหลกนี้ได้เช่นเดียวกันสำหรับเรื่องต่อมานี้สำคัญมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะก็คือวิธีการเอาเงินฟรี สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็แต้มสีเขียวสูงสุดถึง สิบแปด แต้มเลย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะ แบบไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราก็ได้ไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดนี้แล้ว ก็คือเราต้องเข้าไปเล่นในโหมด trial ในแต่ละสายเนี่ยมันจะมีให้กดเล่นนะตรงคำว่า trial นี่แหละ พอเรากดเข้าไปมันก็จะมี สาม ภารกิจให้เราเล่น แต่ละภารกิจเนี่ยใช้เวลาทำไม่เกิน สอง นาทีนะ ส่วนใหญ่เนี่ยหนึ่งนาทีถึง หนึ่ง นาทีครึ่งเท่านั้นเอง ก็มันจะมีความยากระดับหนึ่งอยู่ก็คือเราต้องอ่าน quest ว่ามันให้เราทำอะไร จะมีทั้งหมดสาม quest นะในแต่ละด่านที่เราเข้าไปเล่น โดยเราจะเอาเงิน สี่ร้อย นี้ไปซื้อปืนหรือว่าไป up skill ก็ได้ ส่วนตัวผมเนี่ยเอาไปแต่งตัวจนหมดเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่าถ้าตัวเรายังไม่เท่เนี่ยอย่าออกไปรบเลยดีกว่า มันขายหน้า Emperor เปล่าๆ และสำหรับสิ่งสุดท้ายที่เกมไม่สอนเราที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นั่นก็คือเกมนี้ผมคิดว่ามีตัว เอ ไอ Director เหมือนกับเกม Left โฟร์ Dead นะถ้าแปลง่ายๆก็คือมันจะมีระบบที่ตรวจจับว่าเรากำลังเล่นสายอะไรใช้อาวุธอะไร หรือว่ามีสไตล์การเล่นในภาพรวมเป็นยังไง ก็จะอธิบายง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือดเรากำลังเหลือน้อยเนี่ยเราไปตีกล่องใช่ไหมเกมก็จะให้ของฮิลมาบ่อยๆ ถ้ากระสุนหมดเนี่ยเกมก็มักจะให้กระสุนเรามา หรือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยจากที่เล่นโซโล่มานะนั่นก็คือเกมมันจะชอบ spawn พวกตัวบอสหรือว่าตัวศัตรูมาเคาน์เตอร์สายที่เราเล่น อย่างเช่น ถ้าในทีมที่ผมเล่นเนี่ยมีแต่สายตัวยิงไกลใช่ไหม มันก็จะชอบ spawn แต่พวกบอสหรือว่าศัตรูที่มันตีใกล้ที่แบบมันทำให้เราเปลืองกระสุน แล้วก็ต้องแบบใช้มีดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีตัวที่ใช้มีดไง ก็เลยสู้ได้ยากมากๆ หรือถ้าในทีมผมมีแต่ตัวยิงใกล้ มีแต่ตัวที่ใช้ค้อนใช้ดาบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ spawn ศัตรูที่มันบินได้แบบต้องใช้ปืนยิงเท่านั้น แล้วถ้ายิงจนกระสุนหมดแล้วเนี่ยเราก็จ้องหน้าเพื่อนกัน เอาไงต่อดีวะ อารมณ์เหมือนกับท่าน Emperor เขาไม่อยากให้เราเล่นง่ายเกินไปละมั้ง ก็ต้องรู้เรื่องนี้ไว้เวลาที่เราจัดทีมเนี่ยก็ต้องจัดให้มันหลากหลายนะ ยังไงว่าแล้วก็มาคุยกับเรื่องทีมหรือว่าเรื่องสายการเล่นหรือว่าคลาสต่างๆสำหรับเกมนี้ก็เลยดีกว่า อันนี้ขอบอกเป็นหมายเหตุไว้นิดนึงนะว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกอะไรมาก เดี๋ยวจะทำคลิปแบบลงลึกจริงจังในแต่ละสายอีกทีว่ามันดียังไงหรือว่ามันเล่นยังไง ผมจะคัดมาแต่สิ่งที่คิดว่ามันสำคัญที่สุดที่คนต้องรู้นะ ก็ยังไงเรามาฟังจุดเด่นสนุกๆของทั้งหกคลาสสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นครบทุกสายก็มาลองดูกันว่าแต่ละสายเนี่ยมันเป็นยังไงนะสำหรับคลาสแรกเลยก็คือ Tactical ผมจะสรุปว่า skill สายเนี่ยมันจะเน้นการใช้อาวุธระยะไกลเป็นหลักนะ แต่เราสามารถใช้อาวุธระยะใกล้ได้ แล้วก็มันจะมีความเป็นกลางนะ จะเล่นสายไกลก็ได้ สายใกล้ก็ดีสำหรับ skill โกงที่ผมชอบเนี่ยก็คือมันสามารถให้คนทั้งทีมเนี่ยเติมเกราะสีขาวได้ไวขึ้นตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับสายต่อมาก็คือสาย Assault มันจะเป็นสายตีใกล้ เน้นเอาไว้เล่นเป็นตัวเปิดเป็นหลัก มันจะเคลื่อนไหวได้ไวที่สุดในเกมและมันสามารถ spam skill ได้นะ แล้วก็ skill หรือความสามารถที่โกงที่ผมเห็นเนี่ยนั่นก็คือมันสามารถลด cooldown skill หลัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้ให้คนทั้งทีมเลย แล้วก็มันสามารถ build ให้ cooldown ability เนี่ยมันน้อยมากๆ กด spam ability กดใช้ jetpack ได้บ่อยมากๆเลยสำหรับคลาสต่อมานั่นก็คือ Vanguard สายนี้ก็จะเป็นตัวเปิดเหมือนกัน ก็มี damage ดี แล้วก็ตายยากด้วยถ้าเราเล่นเก่งอ่ะ skill โกงของมันเนี่ยก็คือมีเพิ่มเลือดให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนทุกคนในทีมเลย เป็นสายเดียวที่เพิ่มเลือดสีแดงได้ โดยที่เราไม่ต้องไปกดใช้ stim แล้วก็มี skill โกงความตายด้วยนะ ถือว่าโหดมากสำหรับคลาสต่อมานั่นก็คือ Bulwark นี่ก็จะเป็นสาย tank บวกกับ support แล้วก็มี damage ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันสำหรับ skill ที่ผมว่ามันโกงเนี่ยก็มีเกือบทุก skill เลย มันสามารถแชร์กับเพื่อนได้ แล้วก็ทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยถึกขึ้น ถือว่าเป็นสายที่แทงจัดๆอะสำหรับคลาสต่อมาก็คือ sniper นี่ก็เป็นสายยิงไกล เอาไว้ยิง support ทีมได้ โดยเฉพาะยามคับขัน จะมี skill โกงนั่นก็คือมันสามารถล่องหนได้ได้หลายแบบด้วยนะ อย่างเช่น perfect dodge เนี่ยเราก็จะได้ล่องหนแบบฟรีๆเลยไม่ต้องกดใช้ ability อะไร แล้วก็มันเอาไว้ยิงช่วยทีมเป็นหลัก โดยเฉพาะเอาไว้สอยพวกตัวถึกๆ ตัวที่กำลังเรียกเพื่อนในระยะไกลอะไรเงี้ยดีมากๆ และคลาสสุดท้ายในตอนนี้นั่นก็คือ Heavy เป็นสายปืนหนักเน้นยืนด้านหลังคอยยิงสนับสนุนเพื่อน ส่วน skill ที่ผมคิดว่ามันโกงเนี่ยก็มีหลาย skill เลยที่มันสามารถลด damage ระยะไกลให้กับเพื่อนได้ทั้งทีมเลย และยังมี skill ลด cooldown ability ให้เพื่อนทั้งทีมเราเนี่ยกด spam ability ได้อีกด้วย ยังไงนี่ก็บอกเสริมนิดนึงที่ผมว่ามาเนี่ยเป็นแค่จุดเด่นที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจสำหรับผมนะ จริงๆ มันสามารถบิวได้หลายแบบ แล้วก็เกมนี้มันไม่ตายตัวในแต่ละสายมันบิวได้หลากหลายมาก แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้แล้วก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลยนั่นก็คือ ผมคิดว่าตอนเนี้ยเราต้องมีอย่างน้อยนะสามสายหลักที่เราต้องเลือกเล่น เพราะว่าถ้ามีสายเดียวนะมันจะชอบไปซ้ำกับคนอื่นโดยเฉพาะสาย Bulwark อะไรเงี้ยมันจะมีคนเล่นกันเยอะ แต่ยังไงถ้าใครยังคิดไม่ออกว่าจะเล่นสายไหนดี เดี๋ยวผมจะมี สาม สายที่กำลังเป็น meta อยู่ แนะนำอีกทีหนึ่งในคลิปนี้นี่แหละ แต่ผมจะขอพูดเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเพิ่งมาเล่นแล้วเวลเรายังเวลหนึ่งถึงเวลห้าประมาณเนี้ยยังไม่ถึงเวลห้านะทุกสายเนี่ยแม่งกากหมดเลย บวกกับเกมนี้เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะถึงจะเป็นระดับความยากที่ง่ายสุดเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรเลย เพราะงั้นก็ทำใจเอาไว้โดยเฉพาะเวลหนึ่งเนี่ยเราจะไม่รู้สึกสนุกเลย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเราแม่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะส่วนสาเหตุที่ผมแนะนำให้มันเวลห้าขึ้นไปเนี่ยก็เพราะว่าหลังจากที่ตัวละครเราเวลห้าใช่ไหมเราสามารถอัพ skill ที่เป็น skill แบบแชร์ให้กับเพื่อนทั้งทีมได้แล้วจะเริ่มมีประโยชน์ แล้วก็ปืนของเราก็เริ่มโหดขึ้นเริ่มอัปเกรดไปหลาย ๆ แบบแล้วเพราะงั้นเนี่ยถ้าเรายังเวลไม่ถึงเวลห้านี่ผมแนะนำอย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมาก ส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะมาแชร์นะหลังจากที่เล่นจนเวลห้าครบทุกสายใช่ไหมผมก็ค้นพบว่าแต่ละสายเนี่ยมันยืดหยุ่นมากๆมันไม่ตายตัวอย่างที่บอกนะแต่ว่ามันจะมีความสำคัญอยู่แค่สองอย่างท้ายที่สุดแล้วนะทุกสายเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างอาวุธที่ใช้แล้วก็ skill มีแค่สองอย่างเนี่ยที่มันสำคัญที่สุดนะหมายความว่าสายที่ดูเหมือนจะเน้นตีใกล้เนี่ยแต่พอเราจัดอาวุธใหม่แล้วก็เปลี่ยน skill ใหม่เนี่ยมันก็เป็นแบบสายตีไกลได้เฉพาะบางสายนะผมคิดว่าเกมนี้มันไม่มีสายที่กากจริงๆนะตอนนี้นะผมก็เลยเอาจุดเด่นของแต่ละสายมาพูดให้เราฟังไปก่อนหน้านี้นั่นเอง และอันนี้ส่วนตัวจากที่ผมเล่นมาตอนที่เรายังเวลน้อยๆเนี่ยเวลน้อยๆที่ว่าคือเวลยังไม่ถึง สิบห้า นะผมรู้สึกว่าเน้นอัพอาวุธจะดีกว่าเน้นอัพ skill ถ้าเราไปดู skill เนี่ยมันยังบิวอะไรได้ไม่เยอะเลยถ้าเราแบบเวลยังไม่ถึง สิบห้า ขึ้นไปประมาณนั้นอะแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราอัพอาวุธแค่อัพไปเวลสองเองนะมันก็มี damage เพิ่มขึ้นเกือบจะเท่าตัวแล้วอะบางกระบอกโดยอาวุธที่ผมค่อนข้างแนะนำนะจะมีอาวุธ meta อยู่อย่างแรกก็คือ Bolt Pistol อันเนี้ยมันมีหลายสายที่ใช้ได้ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปเนี่ยมันก็เป็นการลงทุนที่เหมือนกับทุกสายเนี่ยโหดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยและตอนแรกเนี่ยผมก็มองข้ามพวกอาวุธปืนเล็กๆไปนะเพราะผมคิดว่าเอ้ยมันคงกากๆกันแหละแต่พอเอาเข้าจริงเฮ้ยพกปืนพกเล็กๆแบบดูกระจอกกระจอกเนี่ยมันสามารถเอาไปยิงบอสได้แบบซีเรียสเลยเว้ยเพราะงั้นเนี่ยห้ามมองข้ามเลยส่วนปืนกระบอกต่อมาที่เป็น meta อยู่เหมือนกันก็คือปืน Melta ไม่ว่าจะเป็น Heavy Melta หรือ Melta แบบไหนนะถ้ามันมีคำว่า Melta เนี่ยแม่งขี้โกงมากๆแล้วก็อาวุธอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ Power Fist อันนี้ต้องศึกษาดูดีๆนะเพราะมันจะมี combo ที่จะทำให้เราถึกขึ้นอยู่แล้วก็มันเป็นอาวุธที่โดยภาพรวมผมว่ามันใช้แล้วสนุกอะยังไงเรามาดูสามสายสำหรับคนที่ยังนึกไม่ออกว่าจะเล่นสายอะไรดีนะผมก็จะมาแนะนำไอ้พวกนี้ลองมาดูกันเลยที่สายแรกก็จะเป็นสายที่ชื่อว่า Bulwark ผมคิดว่าทุกทีมเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนนะที่เล่นสายนี้มันจะมีประโยชน์เยอะมากๆใน patch ปัจจุบันเนี่ยเป็นตัว support ที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วเพราะว่า ability มันดีมากๆมันจะ heal เกราะสีขาวให้คนทั้งทีมแบบฟรีๆเลยผมคนนึงเนี่ยตอนแรกเป็นคนที่แบบไม่ชอบเล่นสายตีใกล้นะอยากจะแบบเอาปืนมาสาดพวกเอเลี่ยนอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าแต่พอมาลองใช้ตัวสาย Bulwark นี่ดูเฮ้ยแม่งสนุกกว่าที่คิดว่ะแล้วก็พวก skill พวกอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกนะมันมีประโยชน์กับทีมเยอะมากๆสำหรับสายต่อมาที่ผมแนะนำนั่นก็คือสาย Tactical อันนี้เนี่ยมันจะเน้นตีไกลนิดนึงแต่อย่างที่บอกว่ามันมีอาวุธเยอะน่าจะเล่นสายตีใกล้ก็ได้ผมว่าเป็นสายที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่มีสายหลักอะไรมากเพราะว่าถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ยก็ลองจัดปืนไปแบบมั่วๆมันก็ยังมีประโยชน์อยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันมีอาวุธครบมือนะน่าจะเป็นสายแบบทางสายกลางที่ดีสุดในเกมในตอนนี้แล้วล่ะสำหรับสายสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือ Vanguard จริงๆสายนี้มันจะเน้นโจมตีระยะใกล้มากกว่าแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราเปลี่ยนอาวุธเนี่ยมันก็โจมตีระยะไกลได้ไม่แย่เลยนะอารมณ์สาย Vanguard มันจะเหมือนกับเอาสาย sniper มารวมกับสาย Assault ยังไงไม่รู้แบบบอกไม่ถูกแต่ที่แน่ๆเนี่ยบิวของมันหลากหลายมากผมก็แนะนำสำหรับคนที่ยังนึกไม่ออกว่าจะเล่นอะไรแต่ยังไงเรื่องเกี่ยวกับสายหรือว่าคลาสต่างๆเนี่ยผมก็จะพูดไปประมาณนี้ก่อนละกันเรามาดูเรื่องสำหรับเทคนิคการเล่นขั้นสูงหรือว่าเทคนิคที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้นะก็เรื่องแรกเลยก็คือเราต้องรู้นะว่าอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยมันมีลูกเล่นยังไงอยู่อย่างเช่นพวกปืนพลาสมาเนี่ยเราสามารถกดยิงค้างเอาไว้ก่อนได้จะทำให้ปืนมันชาร์จแล้วก็พอปล่อยกระสุนออกมามันก็จะระเบิดออกมาเป็นวงกว้างแลกมากับการกินกระสุนที่เยอะขึ้นนั่นเองหรือปืนกลบางกระบอกเนี่ยมันก็มีลูกระเบิดให้เราใช้ยิงออกไปได้ หรือปืนบางกระบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิงแบบ hip fire หรือว่ายิงแบบไม่เล็ง มันจะยิงออกมาช้ามากๆ ถ้าเทียบกับการกดเล็งปืนแล้วก็ยิงออกไปนะ อย่างเช่นพวกปืนของสาย heavy อะไรเงี้ย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยมองข้ามไป แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการอ่าน stat ของพวก melee weapon หรือว่าพวกอาวุธระยะใกล้ต่างๆนะ โดยถ้าเราสังเกตในดาบแต่ละเล่มเนี่ย มันจะมีตัวอักษรบอกอยู่ มันจะมีคำว่า fencing หรือว่าจะมีคำว่า balance หรือจะมีคำว่า block โดยคำว่า fencing เนี่ย มันจะเหมาะสำหรับสายที่เน้น parry บ่อยๆ เพราะว่าถ้ามีคำนี้เมื่อไหร่เนี่ย ไออาวุธชิ้นนั้นมันจะสามารถ parry ได้ดี แล้วก็ parry ได้ง่ายกว่าดาบเล่มอื่นๆ ส่วนถ้าเราเจอคำว่า balance เนี่ย มันก็คือกลางๆนะ จะ parry ได้ดี perfect parry ได้ แต่จะไม่ได้ parry ง่ายเหมือนกับคำว่า fencing ที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้ ส่วนคำสุดท้ายนั่นก็คือคำว่า block อันเนี้ยจะเป็นอาวุธ melee weapon ที่สามารถใช้เป็นโล่ได้ อย่างเช่น power fist เนี่ย พอกด parry ค้าง มันก็จะเอามาบังเป็นเหมือนกับโล่แบบนี้นะ แต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถ perfect parry ได้เหมือนกับไอ้สองคำที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ โดยเรื่องพวกนี้มันจะสำคัญอีกทีหนึ่งตอนที่เราจัดบิวตัวละครให้มันโหดๆนั่นแหละ แล้วก็รูปหัวกะโหลกในอาวุธระยะไกลเนี่ยก็ดูง่ายๆนะไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ถ้ามีหัวกะโหลกเดียวเนี่ยก็คือเป็นอาวุธที่เน้นใช้ตีใช้สู้ตัวต่อตัว ส่วนถ้ามีหลายหัวกะโหลกทางด้านขวาเนี่ยก็คือเอาไว้ตีศัตรูที่มันอยู่กันเป็นฝูงนั่นแหละ ตัวอย่างเช่นมีดของ sniper เนี่ยมันจะสามารถ cleave ได้ทีละสองตัว หรือว่าถ้าเรากวาดฟันกวาดไปเนี่ยมันจะโดนได้สูงสุดสองตัวนะ แต่ว่าค้อนสายฟ้าเนี่ยถ้าเรากวาดไปมันจะกวาดได้ทั้งหมดเจ็ดตัวเลยทีเดียวหวดทีก็หายทั้งฝูงอะ่ะ แต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะในแต่ละอาวุธเนี่ยมันก็มีให้อัปเกรดเปลี่ยนพวกค่า stat ไปได้ อย่างเช่นมีดสั้นเนี่ยจะเริ่มฟันได้สามตัวแล้วจากสองตัวที่ผมว่ามาเมื่อกี้นี้ แล้วก็นี้ผมจะมาแชร์ combo หนึ่งที่มันโกงมากๆ แล้วก็ผมคิดว่าทุกคนต้องรู้ต้องได้ใช้ทุกสายเลย นั่นก็คือ combo ที่เรากดวิ่งแล้วก็กดตี แล้วก็กด dodge ไปข้างหลัง มันจะทำให้เราได้เป้าแดงเอาไว้ใช้ยิง gun strike ได้เรื่อยๆ ถ้าเราทำเก่งเนี่ย เราก็จะแบบแทบไม่ตายเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะถ้าใช้อาวุธที่ชื่อว่า power fist ไอ้หมัดใหญ่อันเนี้ยมันจะสนุกมากๆ ส่วนอีกเทคนิคนึงที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะอยากรู้กันนั่นก็คือเก็บเวลยังไงให้ได้เยอะๆ ซึ่งในเกมตอนเนี้ยถ้าเราอยากได้ เอ็กซ์ พี อยากได้เวลเยอะๆนะเราต้องไปเล่นระดับที่มันยากๆ ถึงจะดีสุด ถึงจะประหยัดเวลาสุด ยิ่งเราเล่นระดับยากเวลที่เราได้เนี่ยก็จะยิ่งได้มากยิ่งขึ้น แต่ปัญหาก็คือมันยากไง พอเล่นแล้วมันก็ไม่ผ่านอ่ะ ผมก็ไม่ผ่านมาหลายสิบรอบแล้วก็ว่าได้นะ แต่สุดท้ายถ้าเรารู้เทคนิคแล้วก็เล่นเก่งมากขึ้นแล้วเนี่ย ผมก็ลองไปโซโล่กับบอทดูระดับความยากแบบที่สองนะ เล่นโซโล่คนเดียวก็สามารถผ่านมาได้ โดยผมจะใช้เทคนิคต่างๆ ที่ผมจะมาแชร์วันนี้นะ อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยปิดเสียงเพลงในเกมไปเลย แล้วก็รอฟังเสียงเตือนต่างๆ ที่เกมเนี่ยมันมีหลายเสียงหลายแบบมากๆ อย่างเช่นเสียง sniper เนี่ยมันจะมีเสียงเตือนแบบนี้ ถ้าได้ยินเสียงที่มันคล้ายๆแบบนี้เนี่ยก็กด dodge ตีลังกาหลบไปได้เลยเพราะว่ามันจะยิงไม่โดนเราหรือบางทีถ้าเราได้ยินเสียงแบบนี้
New orders. Purge alien bioforms. New path ahead.
ก็หมายความว่ากำลังจะมีฝูงศัตรูหรือว่าถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงแบบเนี้ยก็ให้ทำการรีบรวมกลุ่มกับเพื่อนหรือว่าเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่ามันกำลังมีปัญหาละและในหลายๆด่านเนี่ยมันจะมีถังระเบิดให้เรายิงจะเป็นพวกถังสีแดงถังสีฟ้าอะไรทั้งหลายนะพอยิงแล้วมันก็จะระเบิดออกทำให้ศัตรูเนี่ยบางทีมันทีเดียวตายได้เลยก็ถือว่าประหยัดกระสุนมากๆแล้วก็มันจะมีต้นไม้บางประเภทที่สามารถยิงแล้วระเบิดได้ก็จะช่วยเราได้อีกแบบหนึ่งและอีกเทคนิคนึงถ้าเกิดว่าเราเล่นในระดับความยากที่มันสูงๆขึ้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฆ่าศัตรูทุกตัวในแมปนะเดินหลบมันไปดีกว่าปล่อยให้มันใช้ชีวิตไปอยู่นั่นแหละมันจะช่วยประหยัดกระสุนแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วยในระดับความยากสูงๆเนี่ยผมว่ายิ่งจบ quest ไวเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นและเทคนิคที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมคิดว่านะเราต้องชำนาญด่านต้องเล่นด่านเดิมซ้ำๆบ่อยๆมันจะมีทั้งหมดหกด่านในตอนนี้ใช่ไหมต้องให้ถึงจุดที่เรารู้ว่าจะไปตรงไหนต่อต้องไปยืนจุดไหนต้องใช้ปืนแบบไหนถึงจะดีโดยเฉพาะจุดเก็บไอเทมที่เอาไว้ชุบตัวเองตอนตายหรือว่า Guardian Relic เนี่ยมันจะชอบแอบซ่อนอยู่อย่างให้เราดูในคลิปเนี่ยเดินผ่านๆเหมือนไม่มีอะไรนะเราต้องเดินเข้าไปเช็คใกล้ๆเลยถึงจะเจอกับไอเทมชิ้นนี้เหมือนท่าน Emperor เขาทดสอบไหวพริบเราอยู่ตลอดเวลานะเกมนี้เพราะงั้นผมว่าหาด่านที่เราชอบแล้วก็เล่นแม่งอยู่งั้นทั้งวันน่ะเดี๋ยวเราก็เก่งขึ้นเองสุดท้ายนี้ผมแถมให้นะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เกมนี้ฟรีในเพจ Legendary War Game เนี่ยเขากำลังแจกเกมนี้อยู่อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะอันนี้ผมแค่บอกเผื่อเฉยๆสำหรับคนที่อยากจะไปหลอกลวงเพื่อนเอ้ยอยากจะไปชวนเพื่อนมาเล่นอยากหา brother มาช่วยรับใช้ท่าน Emperor อะไรอย่างงี้และอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นในอนาคตเนี่ยจะมีอัปเดตคลาสใหม่จะมีศัตรูใหม่มี map ใหม่มีอาวุธใหม่และมีคอนเทนต์อื่นๆเข้ามาในอนาคตหมายความว่าเราลงทุนเล่นตอนนี้เนี่ยเราก็เล่นได้ยาวๆเลยผมก็กะว่าเล่นเกมนี้รอ จี ที เอ หก ออกนี่ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะยังไงก็ขอให้ Emperor คุ้มครองทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถ้าเรามีอะไรก็พิมพ์มาคุยกันได้เลยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวไปก่อน See you brother.